ตัวอย่างที่จะมาเร็วๆนี้ในเดือนหน้าครับ มันมีรายละเอียดใหม่ออกมา อาจจะเป็นหนึ่งในตัวอย่าง candidate ที่จะเอาไว้ใช้ปล่อยในเดือนหน้าแปะฉายก่อน Fire and Ash ด้วยนั่นเอง ก็คือรายละเอียดนี้ครับ ที่ทางมาจัสติสไปเงี่ยงหูฟังมาจาก Discord เขาบอกว่าตัวอย่างนี้เนี่ยจะมีความยาว 1.48 นาทีครับ มากกว่าที่ผมคาดไว้เยอะทีเดียว วันที่จะปล่อยตัวอย่างเนี่ยมีหลายช่วงวันพอสมควร ตั้งแต่วันที่ 8 เดือนหน้า วันที่ 17 แล้วก็วันที่ 18 ของเดือนหน้าเดือนธันวานั่นเอง ตัวอย่างจะเริ่มต้นด้วยเสียงพากย์ของป๋า IDJ ในบทดรดูมครับ พูดถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยการทดลอง และความทุกข์ทรมานของวิกเตอร์วอนดูม เขาปรากฏตัวในสุสานท่ามกลางสายฝน ใบหน้าของเขาถูกปิดไว้จนกระทั่งฉากตัดไปเป็นเปลวเพลิง เหลือเพียงชุดของเขา หน้าจอเปลี่ยนไปพร้อมกับการระเบิดอันทรงพลัง และเสียงของโลกิก็ค่อยๆหายไป ทอปรากฏตัวบนชายฝั่งอันกว้างใหญ่ แซมวิลสัน และลิลลี่ชาร์ดจ้องมองท้องฟ้าด้วยความหวาดกลัว และด็อกเตอร์สเตรนจ์วิ่งผ่านห้องมืดในขณะที่2จักรวาลกำลังจะชนกัน เมืองต่างๆ ยังถูกทำลายพร้อมกันบนดาวเคราะห์2ดวง ดูมกล่าวว่าเขาจะปลดปล่อยกับดักนิรันดร์ที่เขาถูกคุมขัง มีการแสดงการต่อสู้หลายครั้งที่มีตัวดูมอยู่ในนั้นด้วย แล้วตามมาด้วยการบรรยายอีกครั้งโดยเขา หน้ากากของเขาหลุดออก ใบหน้าของดูมเผยให้เห็นว่าเสียโฉมอย่างรุนแรงครับ มีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่และผิวหนังคล้ายถูกเผาไหม้ ตัวอย่างนี้จบลงด้วยฉากที่สตีฟและเพกกี้โผล่มาจาก portal TemPad ของ TVA แล้วก็มองตรงมาที่กล้องนั่นเอง ฟังดูเป็นยังไงบ้างครับ มีความเป็นตัวอย่างของดูมเยอะมาก